สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> อย่ามาดึงฉันนะเอากล้วยหน่อยกล้วยหน่อยเอเอ เอออย่าดึงแรง เก็บมันน่ะเออ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ ฉันเจ็บฉัน ฉันเจ็บฉันไม่เล่นละฉันเจ็บ พอแล้ว พอ พอแล้ว เอ อึกพอแล้วพอแล้ว <laughs> เอาเอาเอาดึงแขนฉันดึงแขนฉันมึงดึงแขนทำไม เนี่ย ดึงปีอ่ะดึงปีอ่ะอ่ากลวยฉันนะกลวยฉันนะ จะกลวยฉันละอ่า ดูดู เอ๊ะ นี่มันสีขาดมันสีขาดคนที่ตกเลยนะวางเลย วางเอามือออก เอามือออก เนี่ยเนี่ย อึก อย่าเล่นไม่ให้เล่น บอกไม่ให้เล่นยังจะร้อง โวยวายอีกโวยวายอีกนะ โวยวายนะ อันนี้ไม่ให้เล่นไม่ให้จับ ไม่ให้จับ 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 เออ มันดึงฉัน เดี๋ยวฉันตกลงเนี่ย ฉันยังเก็บขาอยู่ นะไม่ให้จับไม่ให้จับ ไม่ให้จับ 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 ไม่ให้จับเลยไม่ให้จับ ไม่ให้จับ ปีมีขาด เหรียญแห้งอ่ะไม่ให้จับ ไปละเอามือเอาเท้ามาทำ เท้ามาจะเอาจะเอาขาหลังมาให้นะ บอกว่าไม่ให้จับมา บอกว่าไม่ให้จับ บ่ต้องเลยบ่ต้องเลย บ่ต้องเลยบ่ต้องจับเลย บ่ต้องเอาดึงมือฉันดึงนิ้วฉัน เออหิวละหิวละหิวละมาดึงกินหญ้าหน่อยไป ไม่เล่น อีกโอ้มันเจ็บเลยนะมันเจ็บเลยนะมาดึงใส่ปีดึงมือกันใส่ปีฮะ มันเจ็บเลยนะ ไม่เล่นบอกว่าไม่เล่น แอะแอะบ่ให้จับบ่ให้จับ บ่ให้จับ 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 บอกว่าฟังดิฮะบอกว่าฟังดิฮะ บอกว่าบ่ให้จับเอามือออก เอามือออกเลย เอามือออก อึดเอามือออก เอามือออกไม่ให้จับ ไม่ให้จับ เอามือออกเอามือออก ไม่ให้จับ อึดอึดอึดเออไม่ให้จับเว้ยไม่ให้จับเว้ย